สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาตรวจสอบพระของโกอ้วน พระสมเด็จพิมพ์เนื้อผงใบลานพิมพ์สุโขทัย
ครับ ครับ
โดยจะมาให้พี่ชาญสมเด็จเนี่ย
ครับผม
เจ้าของศูนย์พระเครื่องบารมีสมเด็จโตอมตะสยาม เพิ่งซื้อกล้อง 3,000X มา
วันนี้เลยครับ
วันนี้เลย
สดสดร้อนๆเลย
โดยมีกรรมการที่ศักดิ์ศรีวินดีเซล เอ้ยมันเดี๋ยวดูหน่อยใช้ได้ไหมเออ นี่
อ่า
มา ที่ซื้อกล้องไปเหมือนกัน พี่นิกกี้ซื้อกล้องไปภูเก็ตเพื่อที่จะไปสอนเมียดูพระ เพราะว่าจะดูว่าไปดูพระเยอะเมียดูไม่เป็น
อืม ไม่สอนคนอื่นนะสอนเมียอย่างเดียว
ไม่สอนก็ โดยมี
นอนมีอย่างเดียว
เย็บถ้ำชา อาจารย์นัทขุนหาร
ขุนกำแหงหัน
นะ ขุนกำแหงหารนะครับ
อืม
กำแหงหารไม่ work ต้องขุนกำแหงหาร
อ่าครับ
ครับขอบคุณครับ
<laughs> เป็นต้องขุนกำแหงหาร
ถ้าดูทรงผมแล้วเหมือน
พี่อะไรนะ
คงครับ
พี่คง
ครับ
6,699
ใช่ใหญ่
ฉายาดีมากเลยเพราะพี่
แต่ยาว 99ใช่ไหม
จำ คารา699เดี๋ยวมีคนถามเฮ้ยคง699อะไรเหรอเฮ้ย โอเค เราจะมาดูอะไรอ่ะโกอ้วนพระชุดนี้พระอะไรครับ
พระชุดนี้เป็นพระสมเด็จวัดระฆัง เนื้อผงใบลาน
ครับผม
นะครับผงใบลานพิมพ์ทรงสุโขทัยคือ เกศทะลุซุ้ม
ครับผม
นะครับ
พิมพ์ทรงสุโขทัยเกตทะลุซุ้ง
ใช่
มีอ่ะสีขาวออก
คือทรงลุงพุทธนั่นแหละพิมพ์ลุงพุทธนั่นแหละ
ครับผม ตอนนี้พี่ชาญพระชุดนี้พี่ได้ผ่านตาเยอะไหมครับ
ก็เห็นอยู่ครับชุดนี้พอเห็นบ้างนะครับ
ชุดนี้พอเห็นบ้าง
ครับ ผมก็มีอยู่ 3-4 องค์เองครับไม่ได้เก็บไว้
สารก็สวยเยอะ
มวลสารมันมาก
เยอะ
สารสวยเลย
เราเจอน้อยอะครับเจอน้อยมาก
สารเยอะมาก
โอ้วนเก็บหมดอะผมเลยไม่ได้เก็บ
คือโกอ้วนทำไม คือบางคนเนี่ยบอกว่าโกอ้วนมีโรงปั๊มพระเลยตรงๆเลยนะไอ้พวกเซียนมือบอล บอกว่ามีโรงงานปั๊มพระอยู่หลังบ้านเลยตรงๆนี่
มีอย่างนั้นเลย หมายถึงมีโดนกล่าวหาใช่ไหมเนี่ย
แต่โกอ้วนเนี่ยไอ้พวกที่หาพ่อของโกอ้วนเนี่ยครูเนือบอนุมาตเนี่ยปั๊มพระให้พวกคุณเล่นนะครับหลวงปู่สงฆ์รุ่นไหนบ้างโกอ้วน
หลวงปู่สงฆ์ รุ่นแรกเลยเปล่า
02
นะ
อืม
17 02 08 09 1720
นี่นะครับ นี่ที่คุณเล่นกันเนี่ยพ่อเขาสร้างไว้ให้คุณเล่นนะครับ
อืม
แต่ก็เดี๋ยวเราจะเอาพระของโกอ้วนมาไล่แล้วว่า มีเหมือน
เดี๋ยวชมให้อาจารย์วิจารณ์วิเคราะห์มวลสารก่อน
อ่ะ
ผมดูเป็นรัตนชาติเพียบเลย นะครับรัตนชาติทั้งนั้นพวกนี้นะแล้วนั่นไอ้สีออกน้ำเงินน้ำเงินเนี่ยในพวกนี้ นะครับอันนี้เป็นหินทัดหรือแร่สบู่
เขาเรียกว่าแร่สบู่เลยเหรอ
ครับ
หินแร่สบู่เหมือน
แร่ทัดอ่ะแร่ทัดอ่ะ
สีแร่ทัดครับ
ที่เป็นเกล็ดเกล็ด
หินสบู่แร่ทัดเขาเรียก
เกล็ดเกล็ดนั่นแหละก็คือ
นะครับ เหล็กไหลเงินยวง
เหล็กไหลกันยวง
ใช่ครับ
เหล็กไหลอันนี้ของแท้นะ
แท้ครับ
อันนี้เหล็กไหลเงินยวงของแท้นะครับ
ถ้าจะเข้ากระเป๋าผมนี่ยิ่งแท้ไปอีก
คืองอกได้
ผมชอบมากชิ้นนี้
ผมใช้อยู่นะเหล็กก้อนนี้
ใช่ไหม
ระวังก็จะให้ไปอีกเลย
นี่นะ
ไม่ใช่นิกเกิลใช่ไหม
เอ้า
ไม่ใช่
แล้วเมื่อกี้เจ้าน้ำเงินหายไปไหนแล้ว
น้ำเงินอยู่นี่ฮะ
อ๋อ ผมจำได้
จำได้
เนี่ย
จำได้
โอเค
นะครับเนี่ยฮะ
เราดูแค่
เราดูดีๆไอ้นี่น่าจะเป็นหยกหรือเปล่าลองดูเขียวๆนะครับซูมเข้าไปที่ตัวเขียวเลยฮะลองดูนิดนึงนะครับ
เทคโนโลยีในการส่องพระนะครับ พัฒนาเรื่อยๆต่อไปแต่ก่อนเรานับแค่เม็ดเขียวเม็ดแดงเม็ดดำเม็ดฟ้า
ครับ อันนี้
แต่อันนี้เราส่องไปเม็ดเขียว
ไอ้นี่หยกแน่นอนครับถ้าดูแล้วหยกแน่นอนนะครับ
หยกชัดเจน
นี่หยกนะครับ
มันมีใยหยกอยู่
ใช่เป็นเส้นนะเส้นตรงครับพวกนี้จะเป็นเส้นตรงเลย
อ่า
นี่ครับการใช้กล้อง
หิน
แร่ทัดหิน
เทคโนโลยี
รัตนชาติเยอะมาก
สบู่ ครับ
การใช้เทคโนโลยีสูง
อันนี้เนื้ออะไรอ่ะไม่ใช่เนื้อผงใบลานนะเนี่ย
อันนี้นี่เป็นเนื้อ
ไม่ เนื้อผงใบลานแต่แก่มวลสาร
อ๋อแล้วไม่ดิมันตรงกลางมันสีขาวนี่ ลองดูอีกองค์สีดำอยู่ฝั่งขวามือ
นี่นะ
อันนั้นน่าจะผงใบลาน
อัน
นี่ไอ
นั้นฝ้า
ใช่ไหม
อ่า ฝ้าหมายความว่าฝ้า
แป้งลองพิมพ์เหรอ
ไม่ใช่แปลงลองพิมพ์เป็นใย ใยแค่ใยเป็นมุมความเก่าอะ
อ๋อ
คลุมอยู่
อ๋อ
อ๋อ
เนี่ย
อันนี้ก็อีกตัวหนึ่งอันนี้จะผงใบลานแน่ๆถ้าอย่างนี้นะครับเป็นแต่มีมวลสารเก่าของพระที่แตกหักแล้วท่านไปตามละเอียดและใส่ไปใหม่
ได้ตัวหนึ่ง อ่า อ่า
ทีนี้พระเก่ากับพระใหม่ไม่เข้ากันมันก็เลยเกิดเป็นก้อนอย่างเงี้ย
เป็นสีต่างกัน
ไม่เข้ากัน
ไม่เข้ากันอีกแล้ว
เนื้อใหม่กับเนื้อเก่ามาผสมกันไม่เข้ากัน
ไม่เข้ากันใช่ครับเพราะว่ามันแห้งมานานแล้วแล้วก็ มันเหมือนว่าพอมาตำเนี่ยมันก็เป็นมวลสารที่เป็นก้นครกอ่ะ นะครับพอผสมลงไปปั๊บมันก็อยู่เฉพาะมันเลยแล้วทีนี้ถ้าเราเทสน้ำยาตรงนี้ฟองจะขึ้นใหญ่
น
พิมี่พ์เดียวกันหมด
คือการอธิบายอย่างนี้เนี่ยผมดีใจตรงไหนรู้ป่ะได้ใช้กล้องไปได้เห็นไปพร้อมๆกัน
ใช่ใช่มันเห็นกันทุกคนนะครับ
คือ มันเห็น ในห้องนี้จุได้เท่าไหร่คุณเห็นได้เท่านั้น
เดี๋ยววันที่ 21 เนี่ยแน่นอนครับเราใช้ตัวนี้ขึ้นให้ดูเลย
เก็บ แล้วเราจะบรรยายที่ห้องนี้ด้วยกันนะครับว่าเพื่อให้
บรรยายที่ห้องนี้ด้วยกันเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีวันที่ 21 นะฮะ
หยดน้ำยาทั้งสององค์เมื่อกี้
ลูกศิษย์คนที่มาเอาเตรียมผ้ามาคนละองค์
องค์นี้ก่อน
ก็ไม่มาหลายองค์ก็ได้แต่ว่าตรวจได้แค่องค์เดียว
ไม่
เราไม่มีเวลาตรวจได้เยอะนะครับ
คือ
เชิญศิษย์เก่ารุ่นเก่ามาหรือเปล่า
ก็ใครจะมาเดี๋ยวก็ประกาศได้นะครับสนใจมา
ว่าเชิญเพื่อที่จะให้ความรู้นะครับ
โอ
ให้ความรู้จริงๆเราก็พัฒนาองค์ความรู้ไปเรื่อยๆนะครับ
้
ฟองดีมากเลย
โอ้โห
ฟองนี้บ่งบอกอะไร
มันบอกถึงอายุเลยนะครับ
คือที่นี่นะครับถ้าวัดฟองอย่างนี้แต่ตามสูตรพิจารณ์
อันนั้นเม็ดใหญ่แล้ว
คือถ้าลักษณะเจอฟองอย่างนี้ปั๊บนี่จบเลยไม่หมายถึงว่า
ที่นี่เนี่ยจะตีว่าอายุถึง
อายุได้แน่นอนนะครับอายุได้แน่นอน
อายุได้นะก่อน
มันเริ่มเลย
ครับผม
บอกกับใครมาเล่นฟองกับผมเนี่ย
ค่อยๆพอง
ผม
ข้างบนนะฮะ
ทำตัวนี้มา
มีใหญ่มาก
7-8 ปีนะครับ
อืม
คือ
ผมมั่นใจว่าสิ่งที่ผมทำไม่น่าจะผิดพลาด
มันเริ่มเลย
การเล่นสมเด็จนะครับมีหลายกลุ่มหลายก้อนหลายองค์กรบางคนเล่นพิมพ์
ครับ ครับ
บางคนเล่นแคลไซต์บางคนเล่นเม็ดสี
ใช่ครับ ครับ
บางคนเล่นพุทธคุณ
ใช่
บางนี่เล่นออร่า
เราเล่นพุทธคุณด้วยแล้วแกลไซต์เป็นตัวหลักก็คือแกลไซต์มันสามารถหาค่าอายุได้
อ่า อีกเนื้อนึงเมื่อกี้
ซึ่งผมได้ทำการทดสอบที่พศเนี่ยหมายถึงว่าไปตรวจหาค่า หาค่ามาแล้วนะครับแล้วมันเกิดมันมีค่าให้เราต้องเดินต่อก็คือหมายถึงว่าขึ้นเป็นกราฟขึ้นมาเนี่ยเราก็ต้องส่งไปที่ญี่ปุ่นกลับมาก็คือพระได้อายุ
ครับผม
มีอายุ
คือการศึกษาพระเครื่องเนี่ย ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับถูกทุกคนนะครับแต่ถูกมากถูกน้อย
เหมือนกัน
ก็ตามความ
ถ้าอยู่กลุ่มเดียวนะถูกเหมือนกันทั้งกลุ่ม
สวยมาก
ตามองค์ความรู้
<laughs> ตามองค์ความรู้นะครับ
ตามองค์ความรู้
สวยมากสวยมาก
เนี่ยฟองดีครับฟองดีมาก
ฟองดีมากนะ
อ๋อของพี่นี่จะดูฟอง
ผมดูฟองเป็นหลักเลยนะครับดูฟองเป็นหลักก็คือดูอายุของแกลไซส์นั่นแหละ
เอ้ยคือ มีคนมาลองภูมิพี่ไหม
ก็เยอะเยอะอยู่นะจริงๆดรเคเนี่ยเป็นคนมาลองผม
ถามตรง คนแรก
คนแรกไม่คนไม่ได้แรกอะแต่ว่านั้นคือคนที่ลองสุดท้ายต้องมานับถือผม เขายอมรับไง
ด็อกเตอร์
เรายอมลาออกจากแบงค์นะเขาทำงานแบงค์เมื่อก่อน
เฮ้ย
ก็พอแบงค์เลิกปั๊บก็มา
ด็อกเตอร์เคที่เราออกคลิปไปนะครับเป็นพนักงาน
ครับ
ลอง
แบงค์
เป็นพนักงานแบงค์
เป็นเรื่องยากนะครับที่จะหลอกพวกนี้
เนี่ยแต่ ทุกองค์จะคือ มีเหล็ก
ใช่ไม่เชื่อครับ
จะมีเหล็กไหลเงิน
ครับผม
ไม่เชื่อ
ยุงหมดทุกองค์
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนี่ก็พนักงานแบงค์
อันนี้ผู้จัดการนี่
ปล่อยเงินกู้เป็นร้อยล้าน
ผู้จัดการแบงค์
ดูคนหน้าตาอย่างนี้ที่คุณตีโจมตีเขานะครับเขาเคยอนุมัติเซ็นแก๊กบริษัทนี้ได้ไปร้อยพี่โกอ้วนเคยปล่อยอนุมัติกี่ล้านสูงสุด
ก็ หลักร้อยอะ
นี่นะครับไอ้ที่คุณตีความเนี่ยคนนี้เซ็นแก๊ก คนได้เงินกู้ร้อยกว่าล้าน
ความเก่าอย่างหนึ่ง คือ ใยแค่เป็นใยแมงมุม
เท่าไหร่
ครับผม
มันเป็นเส้นเขา
50 อ๋อ 150
เส้น
เรียกที่มันงอก
มันมีชิปอยู่ข้างในใช่ไหม
เส้น
เขาเรียกอะไรอ่ะไส้
อันนี้ผมไม่รู้
เส้นใยอะไร
ข้างในแต่ว่าเพียง
อ้าว
สักอย่างเนี่ย
ว่ามันต้องใช้
น่ะ
ผมยังไม่ชำนาญเรื่องเส้นใหญ่
โหลดแอปเข้าไปใน
มือถือ
ครับผม
แต่
โทรศัพท์
อ๋อโทรศัพท์แล้วก็
รู้ว่า เก่าแน่นอนนะครับน้ำยาลงไปบ้านได้ฟองขึ้นใหญ่เลย
เอาตัวนี้แปะไว้หลังโทรศัพท์แล้วก็จะใช้ เปิด NFC ส่ง
เดี๋ยวนัด
อ๋อ
เช็ดที่เดิมแล้วก็หยอดลงไปที่เดิมอีกทีนะเช็ดที่เดิมนั่นแหละ
ต้องมีตัวนี้อยู่ด้วย
ครูนัทนี่เป็นสาย
เดี๋ยวส่ง
เช็ดให้แห้งเช็ดให้แห้งเช็ดให้แบบ
นี่ผมอยากจะ
ไม่พอดีว่าถ้าผม
เมื่อกี้เนี่ย
สะอาดแล้วก็หยอด
เอา
เล่น
ที่เดิม
ของที่อื่นอย่างเงี้ย
พระแบบนักกีฬาเทควันโดสายดำ
แล้ว เอามือถือ
สวดเด็
เป็นเจ้าของเลยนะครับเป็นเจ้าของโรงเรียนเทควันโดนะ
ลงทะเบียนแอป
เฮ้ย
จริง
แต่เราไว้
ที่ไหน
เรียนสอนที่แม่สอดครับ
ห่างกันมันจะ
ๆแม่สอด
ได้ไหม
ได้ก็
แม่สอด
อ๋อปกติ
อย่างนี้
พี่มาจากแม่สอด
อยู่นู่น
แม่สอดยิมใช่
เลยเหรอ
ในร้าน
เฮ้ย
ที่เดินทางมาถึงเมื่อเช้าเอง
อาหารเนี่ยร้านอาหาร
แม่สอดยิม
ก็ใช้โต๊ะวางโต๊ะ
ชื่อน้ำเมยยิมครับ
อืม
พอลูกค้าเข้ามา
เอาน้ำเมยยิมใช่ไหม
โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยว
ก็
เห็นไหมครับเห็นไหมขึ้นเหมือนเดิมไหม
แตะ เมนูอาหารขึ้น
เช็ด
หยอด
เข้าไป
แล้ว
กี่ครั้งก็ขึ้นเหมือนเดิมถ้าเป็นของแท้นะครับ
ในครัวไม่ต้องใช้แอลกอฮอล์ล้างมือไม่ต้องจด
แต่ถ้าของไม่แท้หยอดครั้ง
แต่ว่าเราต้อง
เอ้ย
ที่สองที่สามนี่เหลือเม็ดเล็ก
ทำลิงก์ มาใส่ไว้ในระบบ
เดี๋ยวผมขอสักหน่อย
อืม
ๆครับ
ครูนัท
ครับ
ที่แม่สอดเนี่ยเขาเล่นพระสมเด็จกันเยอะไหม
น้อยครับค่อนข้างน้อย
เดี๋ยวผมกั้นนิดนึงมันมีคนจากแม่สอดเลยเนี่ย มาสั่งพระโครงการเนี่ยไปคนเดียวนี่20 องค์
อืมจากแม่สอด
จากแม่สอดเลยเป็นนายตำรวจด้วยสั่งสองครั้ง
แม่สอด
อันนี้ลุงพุทธสุโขทัยที่พิมพ์ทรงสวยมากลอง
น่าจะสัก40 องค์มั้ง
พูดถึงลุงพุทธนะครับผมก็อยากจะว่าลุงพุทธในประเทศนี้ในวงการสมเด็จมี3คน
อีกองหนึ่ง อ๋อ นี่ เส้นใย แล้วก็แคไซต์ที่ขึ้นตามร่อง
จริงๆผมว่ามันเป็นผลึกแคลไซต์อ่ะที่เป็นใหญ่ๆมันเกิดเป็น
อ่า
ใช่ข้างในเป็นผลิต
แล้วแต่ มันเป็นเกล็ดแล้วมันเหมือนเกิดขึ้นอย่างเงี้ยนะครับมันประสานเนื้อของมันอ่ะ
อ่า ใช่ เหมือนใยแมงมุม
นั่นแหละลักษณะอย่างนั้นครับ
การตีความเรื่องแคลไซต์ของแต่ละกลุ่มคล้ายกันนะครับไม่เหมือนกันทีเดียว
ไม่ ครับ แต่เราที่เนี่ยเราเอาแคลไซต์เป็นหลัก
อื้อหือ
นะครับ
ชัดเจน
คือมั่นใจได้ถ้าเนื้อเนี่ยนะครับเนื้อผงใบลานเนี่ย
คือ ใครอยากชมองค์จริงก็เชิญที่ ร้านภูเตสวน
มีแบ่งให้บูชาด้วย
ใช่
มีแบ่งให้บูชาด้วยเท่าไหร่
แบ่งปันแบ่งปัน
คือคลิปของผมที่เนี่ยไลฟ์ใครจะซื้อขายพระนะครับ
ไม่เกี่ยวกับผมใช่ไหม
ไม่เกี่ยวกับผมนะครับ แต่ผมเปิดโอกาสให้ขายกันนะครับ ตอนขายเนี่ย ถ้าคุณแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้ผมเนี่ย ผมจะรับผิดชอบแต่คุณไม่ได้แบ่งอะไรให้ผมเลย
นะ ก็จะผมรับผิดชอบได้ยังไง
จะให้ผมรับผิดชอบได้ไง เฮ้ยไตรเทพซื้อพระคนนู้นอีกแต่อีกอย่างหนึ่งพวกเนี่ยวันนี้มีคนมาโทรมา
ครับ
ไตรเทพขายพระให้หน่อยเลยชุดเบญจขายเท่าไหร่ครับ100 ล้าน โอเคตายแล้วเกิดใหม่อีก3 รอบ
ยังซื้อไม่ได้
ยังซื้อ <laughs> ยังมาหาคนซื้อไม่ได้
ใช่ใช่
คือพระเนี่ยตั้งราคาให้มันพอประมาณ
คุณต้องไม่ลืมไปที่พี่ได้ถามว่าเอ้ยคุณซื้อมาเท่าไหร่ อย่างนี้ก่อนดีกว่า
คือซื้อพระเนี่ยถ้าคุณซื้อ100เนี่ย ถ้ามีคนขอซื้อ 3,000เนี่ย
อ่ะ ลององค์นี้
ขายเลย
แล้วรีบขายเลย
อ่าฮะ
ถ้าคุณบอกว่าคนอื่นให้ราคา 2-3 ล้านผู้ชาน
อ่า
เดี๋ยวพี่ชานเล่าให้ฟังว่า มีคนมาฝากขาย
ลักษณะ เนื้อเดียวกัน
แล้วบอกว่าคนอื่นซื้อเท่าไหร่
อันนี้เป็นเก่า
องค์เป็นล้านล้านอ่ะ คุณขายไปเลย
เออนั่นแหละนั่นแหละใช่ใช่ก็คือเราบอกแล้วว่าต้นทุนของคุณเท่าไหร่
เก่า มาบดทำใหม่
ครับ
อ๋อเนื้อเก่า
คุณต้องรู้
เนื้อเก่าแบบน่าจะ
ใช่ไหมครับ
นะครับ
แตกหักอะไรครับก็มาบดเป็นมวลสารแล้วก็เอาผสมใหม่
เฮ้ย เอาอันนี้แคลไซต์สวยนี่
ดูแคลไซต์ก่อนดูแคลไซต์ก่อน
ผมอันนี้ใช่เลย ผมชอบดูแคลไซต์ในรูครับพี่เจี๊ยบถ้ำชา
ไม่ อ่า
พี่เจี๊ยบถ้ำชา พี่อะไรนะ
คง699ครับ
พี่คง699เฮ้ยพี่คงผมว่าฉายานี้มันโอเคนะ
เห็นไหมครับการเกิดเนี่ย
โอ้
มันเห็นได้ง่ายและมันไม่แตกด้วยเห็นไหมมันไม่
จำง่ายด้วย
แล้วก็จะ
แตกง่าย
เนี่ย
จำที่ได้เลยนะ
ครับ
ฮะ
ขึ้น
จำได้เลย699
ในลักษณะเดียวกันหมด
ครับ
ชุดนี้แล้วมวลสารก็คือเหล็กไหลไฟดำหมดเอ้ยเหล็กไหลเงินยวง
ไอ้นี่ยุคเดียวกัน นี่ยุคเดียว ยุคเดียวกันหมดเลยครับ
เฮ้ย ผมถามจริงพี่ชานผมเวียนไปหลายๆกลุ่มก้อนนี้พี่มองว่าไง
หมายถึง
เวียนไปดูสวนสมเด็จกลุ่มนู้นเล่นยังไง
หลายๆที่ใช่ไหมครับผมว่ามันเป็นการดีนะครับเราจะได้รู้ว่าแต่ละกลุ่มก็เล่นกันแบบไหนแล้วก็วิเคราะห์กันยังไงเดี๋ยวถ้าเกิดวันหนึ่งเรามีอะไรที่ตัวช็อตเด็ดเนี่ยเราก็จะ
หลายๆที่ ผมถาม
รวมกลุ่มกันสักหน่อย
ผมจะบอกตรงนะถ้าผมไม่ทำให้คุณดูคุณจะเห็นไหม
คุณไม่รู้
คุณไม่รู้ผมรู้อยู่คนเดียว
ยังไงก็ไม่รู้ ใช่แล้ว
จับพลังพุทธคุณเขาเล่น
ครับ
เจ้าน้ำเงินอ๋อเจ้าน้ำเงิน
กันไงคุณไม่รู้
เราไปหมดทุกที่
ครับ
ไปหมดทุกที่นะครับ
ที่ไหนด่าผมเนี่ยผมจะไปท้ายๆใช่ไหมใช่ไหมเราจะไปที่ชอบก่อน
อ่าใช่ใช่ ไปที่ชอบที่ชอบ
เพราะว่านี่ผมจะไปที่ชอบที่นิกกี้ก่อนเราไปที่ชอบ ผมเริ่มชอบบางแสนแล้ว
อ่า
เดี๋ยว
ยินดีต้อนรับ
นะ
ยินดีต้อนรับ
เพราะที่นั่นมีพระที่โอ้โหดีมาก องค์เป็นล้านนะครับที่นั่นได้มาองค์หนึ่ง
ไม่ธรรมดา
ผมจะไป
นี่แหละ
นี่
เนื้อสวยมาก มวลสารเยอะมาก
ไอ้โกอ้วน
ยิ่งมวลสารเยอะยิ่งมวลสารเยอะเนี่ยคือ
ว่ามันดีนะ
อิทธิคุณยิ่งสูง
โกอ้วนนะครับได้ซื้อกล้องตัวนี้ไปแล้วไปติดไว้ที่ตึกแดง
อืม
คือก่อนเวลา
มีแล้วใช่ไหมครับที่ตึกแดงนะ
เฮ้ย
อ่า
จะได้เร็วๆนี้
อ่า
กำลังมา
อาร์เจน่า
อาทิตย์หน้า
คือ การที่โกอ้วนมีกล้องพี่ชาญโกรธไหม
ไม่โกรธ
เพราะอะไร
ยิ่งดี
ยิ่งดีอะ
จะได้ช่วยกันทำความจริงให้มันปรากฏนะครับ
ใช่
โก
ยิ่งมีเยอะเท่าไหร่นะคนก็จะได้เข้ามาศึกษาได้มากยิ่งขึ้นใกล้ตรงไหนไปตรงนั้น
การมีกล้อง 1,600 1,000 2,000x 3,000x ไม่ใช่สิ่งผิดกฎหมายนะครับ
ครับแล้วผมเดี๋ยวพวกเราจริงๆไม่ควรอิจฉากันนะครับในกลุ่มอย่างนี้เราก็ควรที่จะเป็นพันธมิตรกัน แบ่งปันความรู้อะไรต่างๆ
ที่ถ้าอยู่หาดป่าตองภูเก็ตนะครับอยู่ใกล้ๆนะครับนี่คนนี้วินดีเซลเพิ่งซื้อต้อง เสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะครับ ราคาเช็คพระต้องดูราคารถเป็นหลักที่ขับมา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวอมตะสยามยกอมตะสยามให้ที่โน่นเลย
ไปอยู่ที่นู่นจะไปอยู่ที่นู่นส่วนหนึ่ง
ไม่ใช่ แต่จอดไอ้นี่จอดอะไรนะอะไรนะจอดอะไรนะ
เฟอร์รารี่
เฟอร์รารี่แต่ขับไม่เป็น
ไม่ใช่พี่วันนี้ขับได้เพราะมีรถยกไป
นะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องโครงการกันนิดนึงนะครับ
เดี๋ยวให้เดี๋ยว test
เมื่อกี้เราได้พูดโครงการบ้างอย่าง
เดี๋ยวก่อน สมเด็จดำ
เดี๋ยวจะ
test บอกสมเด็จดำสัก
พี่เทพ
องค์ สมเด็จดำ พิมพ์ สุโขทัยพิมพ์ลุงพุทธสองหน้า
โอเคเดี๋ยวเราจะ test ด้วยการส่องกล้องและหยดน้ำยา
หยดน้ำยา
ระหว่างนี้นะครับระหว่างรอ test เนี่ยพระโครงการ 84,000 ทุกองค์
เดี๋ยวโครงการ 84,000 นะครับเรายังมีอยู่นะครับนี่นะฮะ
มีน้ำเงินนะฮะ ใช่ไหมฮะโค้ช
สามารถติดตามแล้วก็เข้าไปลง
เจ้าน้ำเงิน
เฮ้ยแม่งเจ๋งเว้ย
ทะเบียนได้นะครับตามนี้เลยนะครับ
เจ้าน้ำเงินฮะ
ลงทะเบียนตรงไหน
ไม่ใช่
เนี่ยครับ
ธรรมชาตินะ
อ๋อธรรมชาติ
เรามีขั้นตอนการตรวจเรามีอะไรต่างๆหมดทุกอย่างเลย
ธรรมชาตินี่ขึ้น
โอเคเลย
นะครับ แล้วก็ได้ใบรับรองด้วยนะครับใบรับรองด้วย 3 ขั้น
อ๋อนี่ ไอ้
4 ขั้นตอนเลยใบรับรองออกมาในแปะทองให้ด้วย นะครับรับประกันความแท้โดยหลัก
อันนี้คือมันติด
นี่
วิทยาศาสตร์เท่านั้นนะครับ
เหมือนมันติดอะไรบ้าง
อย่าลืมนะครับอมตะสยามยังมี 84,000 นะครับ
ขยาย
นี่ชุดนี้ใหญ่ชิ้นมันชอนมี
ชุดนี้มีเหรอ
ที่ผมเล่าให้ฟังว่า น้ำไม่แตกไอ้นี่ฟองไม่แตก
ตัวนี้
อันนี้นะครับชุดนี้เป็นเนื้ออะไรพี่
ผมยังไม่เห็นเนื้อ
คือขึ้นมาแล้วฟองไม่แตกเลย
แต่ฟองมันเล็กๆอยู่ใช่ไหม
นี่มี นี่ไม่แตกฟองนี่ไม่แตก
บล็อกไม้เผา
เนี่ยคือมีอยู่ชุดหนึ่งนะครับทดสอบน้ำยาแล้วฟองไม่แตก
ไอ้นี่น่าจะเฮ้ยดูเหมือนบล็อกทองคำเลยนะ
เนี่ยนะครับชุดนี้เป็นชุดนี้เป็นชุดพิเศษเหมือนกันนะครับว่า
เพราะว่าหลังข้างมันจะเรียบมาก
หยดน้ำยาแล้วฟองไม่แตก
แล้วฟองไม่ขยับด้วยนะ
ฟองไม่ขยับฟองไม่ขยับ
และฟอร์มทรงพิมพ์สวยมาก
ครับ
ไอ้ใหญ่ชินมันชอน
ตรงนี้น่าเป็นห่วงอยู่นิดนึงก็คือฟองมันไม่ใหญ่แต่ว่าเดี๋ยวต้องดูว่า
วายมันชอนเจี๊ยดีใจนี่ โอ้วน แล้วฟองไม่แตกไม่แตกแล้ว
มันไม่ขึ้นเนี่ย
เดี๋ยวผมหยดนิดเดียวกัน
เอาหยดนิดเดียวอ่ะ
ครับเดี๋ยวลองหยดใหญ่ขึ้นดูนะ
เช็ดแล้วหยด
โอเคอันเนี้ย
เช็ดแล้วหยด ขอที่เดิมเลยขอที่เดิม
แต่ตรงเนี้ย
หยดได้เยอะเลยก็ได้
เป็นสีรุ้งเลย
อ๋อนี่รู้แล้วโอเคเข้าใจแล้ว เข้าใจแล้วฟองใหญ่เพราะเราใช้นิดเดียวเมื่อกี้เนี่ยวันนี้ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วแตกครับแต่แตกน้อยแตกน้อยแตกช้า
แคลไซต์หนา
เกลียวไส้หนามากอันนี้
อันนี้แคลไซต์หนาจริงนะครับไม่ได้หนาเหมือนที่โครง699 คือผมชอบ พูดถักถางป่ะเฮ้ยพี่คง
ครับ
699เลขมงคลนะ
ใช่ครับ
ก็
ไม่ใช่
มันก็คือตองเก้านั่นแหละ
ไม่ใช่699 เลขมงคลไงพอเห็นปุ๊บจ่ายปั๊บไม่ใช่700ไง
แต่ เลข ไม่ใช่700อ๋อ
คือตั้งราคาชวนใจ พี่คงขอโทษนะครับเลขพี่คง699
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ฮะ
ดูอีกด้านหนึ่งเลยอีกด้านหนึ่งเลย
อันนี้คือแคลไซต์นะครับ
ครับผม
คือกลุ่มที่เล่นแคลไซต์นี่จะปลอดภัยหรือไง
ผมว่าดีที่สุดนะครับตอนนี้ในบรรดาพระสมเด็จนะ
โอ้
พระสมเด็จเนี่ยยังไงต้องมีแคลไซต์
เยอะมาก
ยิ่งเป็นเนื้อโอ้โหไอ้อะไรนะ เนื้อชานหมากเนี่ยหายากมาก คงจะมีน้อย พี่อ้วนเนี่ยไม่ผมว่ามีแน่นอน
ยิ้มเหมือนมีเลสไน
มี ไม่น้อยมีไม่น้อย
มีไม่น้อย
คือใครสวดโกอ้วนนะครับถ้าจะสวดก่อนหน้านี้ถ้าอยู่ในธนาคารไม่ได้เงินกู้แน่
หมดสิทธิ์ครับหมดสิทธิ์
หมดสิทธิ์คือเล่นพระจากนายธนาคารเนี่ยโกอ้วนเนี่ยต้องยอมรับนะครับว่า
เม็ดทอง มีแคลไซต์ขึ้น
เล่นพระอย่างนายธนาคารคิดมากนะครับ
เกาะ กันมันขึ้นซ้อนกัน
เนี่ยเป็นเกล็ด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 
ใช่เป็นเกล็ดซ้อนกัน
เก็บ
เราเทสน้ำยายังเมื่อกี้
นี่
ด้านนี้ด้านมันเป็นสองด้านเหมือนกันครับอาจารย์เมื่อกี้เช็ดด้านหลังแล้วครับ
เทสแล้ว อ๋อโอเค
อ่ะ
โอเคแล้ว
test เลย
เฮ้ย
ยังไงต่อ
พิมพ์สอง
แต่ก่อนพิมพ์สองหน้าอย่างเงี้ยเนี่ยคนไม่เล่นกันนะครับ
test เลย
สบายใจนะที่เซียนมันไม่ซื้อกัน
ใช่
ที่เซียนสายห้างนะครับ
ถ้าเซียนมันซื้อเราก็ไม่ได้เล่น
นี่นะครับ
เพราะเซียนเอาหมด
คนสบายใจได้นะครับที่คุณเก็บลักษณะนี้
นะฮะ
ถ้าเจอในตลาดพี่เก็บไหม
เชื่อผมก็เก็บครับ
ครับเรื่องการขายพระนะครับถ้าคุณซื้อมาองค์ละ500ใครให้คุณ10,000เนี่ย
ไปเลย
ไปเลยคุณไม่ต้องมาที่นี่เลยเพราะ
ครับ
คุณดูต้นทุนที่คุณได้มา
การซื้อขายพระเนี่ยเราอย่าไปยึดตามเซียนนะครับถ้ายึดตามเซียนคุณจะขายพระไม่ได้ เพราะว่าเซียนมันขายองค์เท่าไหร่100
ครับ
ล้าน50 ล้าน ผมได้500หรือไม่ใช่500ไม่ขายแต่ถ้าได้5,000หรือ50,000ไปก่อนแล้ว
กูว่า
คือ
เพราะเราเอามาองค์ละ
ไม่ใช่พระกุใช่ไหม
เราดูต้นทุนที่เราซื้อ
เรา
เนื้อ
มานะครับ
ดูต้นทุนเราบวกลบคูณหารเอา
เดียวกัน
นะ
เองก็แล้วกันนะครับ
อันนี้เดียวกันอันนี้
เป็น
มา
เนื้อเดียวกัน
คุณไม่จำเป็นต้องรอหลัก
เป็นซุ้มกลองหลวงวิจารณ์ใช่ไหม
เป็นเนาะเป็น
ทรงกอสมเด็จโต
หลายล้าน
มีกิ่ง
อ๋อสมเด็จโต
นะครับ
มัน
อ่า
อ๋อมีกิ่งด้วยฮะ
หลักหลายๆล้านมัน
อันนี้
เออใช่ใช่
ขายได้ไม่กี่องค์นะ
อ่า
ไม่มีกิ่งด้วยฮะ
ในประเทศนี้
มันขายได้เฉพาะคนเท่านั้น
ความวังหน้า
มีเสียงจริงด้วย
ครับผม
คือคนนั้นๆเนี่ยมันต้องมี
แต่เดี๋ยวนี้คนคิดแล้ว
ครับ
ซื้อพระองค์ละ100
เออมีกิ่ง
ล้าน
หยอดยังไง
มีสภาพธรรมชาติเพียวเดียวกับองค์ละ 5,000 ไอ้คนซื้อ50 ล้านหรือหลักล้านนี้ต้องคิด
ชักเป็นห่วงแต่ของเรามีอย่างนะของเรามีองค์ละ20 ล้านนะครับเราแถมประกันชีวิตให้อีก20
ไงเจี๊ยบ
ล้านเหมือนกัน
หยอดได้เลย
พี่เคยเห็นไหมแถมประกันชีวิตอ่ะ
พี่ผมไม่มีพระเนี่ยถ้าพี่มีพระองค์นี้
นี่ของกูอ้วนนะฮะ
ไหน
จะเป็นมงคลกับ
สีเขียว
ไม่ใช่
ผมไหม
ไม่ของ
ไม่ใช่
หยอดได้ยังไง
ตรงไหน
อ๋อ
องค์ที่ 20
ไม่ใช่
ของพี่นิกกี้
ล้านพี่เนี่ย
อยู่ในตู้เซฟหมดแล้ว
นี่เอามาจากพิพิธภัณฑ์มา
คือเรา เอา สิ่งดีๆนะครับมอบให้กับคน
ขึ้นได้ครับ
ที่เขาสนใจจริงๆนะครับแล้วไว้ได้ใช้พระแท้ๆ
นี่พระเนื้อเขียว
ของพี่นิกกี้
ด้วยนะครับ
ของพี่นิกกี้เหรอ พี่นิกกี้ครับพระของพี่ไม่ใช่แล้ว
เอาสีเขียวจะให้
นี่ดู เดี๋ยวดูนี่ซุ้มกอสมเด็จโตสร้างที่เป็น
ให้ชิดเลย
กึ่ง
เฮ้ย
อ๋อพี่นิกกี้จะให้
พี่นิกกี้จะเอาพระเนื้อ
เจี๊ยบ
ให้เจี๊ยบถ้ำชา
เจี๊ยบถ้ำชา
โอ้พี่ชื่อนี้ผมว่าเหมาะมากพี่ผมเปลี่ยนฉายาดีกว่า แล้วเจี๊ยบถ้ำชา
ได้รู้เจี๊ยบทำชา
โห
แคลไซต์เป็นช่องเป็นโพรงพอดีเลยครับ อันนี้แคลไซต์เป็นก้อนๆเกาะกัน
นี่เนี่ยเขาขึ้นเกาะเองของเขาเอง คือตามกาลเวลาจริงๆกาลเวลาจริง
นี่พระ อะไรนะ
ซุ้มกอ
สร้างในสมัยสมเด็จโตนะครับ
สมเด็จโต
น่าจะมีกิ่งด้วย
มีกิ่งด้วย
กิ่งที่เมื่อก่อนเขาทำให้มันดังกังวาน
คือโทษนะครับคือสร้างซุ้มกอขายก็โอเคแล้ว แต่ถ้าเก็บด้านสัตว์ใส่กิ่งเข้าไปอีกไอ้คนถ้าคนทำเกเนี่ยแต่เดี๋ยวนี้มีคนดูคลิปผมแล้วเนี่ย คือทำให้เขาสร้างพระคนที่ทำ
ลองน้ำยาลองน้ำยา แต่แคนไซส์สวยมาก
พัฒนา
ขึ้น
นี่แคนไซส์สวยมาก เป็นเกล็ด
มันมีช่องเว้าช่องโค้งเยอะเอง
โอ้โห
แคนไซต์ที่เดินมัน
โกอ้วนครับ
ครับ
เมตตาสักองค์
อ้าวเดี๋ยวผิดคอนเซ็ปต์นะ
เฮ้ยผมได้พระพิชัยแล้วผม พอแล้วผมไม่เปลี่ยนใจแล้ว
เดี๋ยวผิดคอนเซ็ปต์นะ
เฮ้ยพี่อยากได้สักองค์ไหมถามเลย
เฉย
ฮะ
มันไม่กล่นไปในร่องนะครับมันเกาะอยู่ข้างบน
แคลไซต์มันหนามันแคลไซต์มันเป็นแคลไซต์ที่หนาแล้วก็
มันไม่ลงไปใช่ไหม
มัน
ในภาพเราเห็นเหมือนมีร่องลงไปน้ำอาจจะลงไปได้แต่จริงๆนี่เราขยาย2,000ไม่มีลง
มันเกาะกลุ่ม
มันเกาะเป็นก้อนเหมือนอยู่บนใบบัว อันนี้ไม่ลงไปในข้างล่างครับอันนี้มีช่องนะครับแต่น้ำเกาะข้างบนไม่ลงไปในช่อง
แคนไซต์มันทับถมแล้วมัน
คือ
ถมจนเป็น
ใครเปิดร้านขายพระนี่ควรมีกล้องพันข้าง
ต้องมีเลยครับต้องมีจำเป็นนะจำเป็น
ใครมีร้านขายพระจำเป็นต้องมีกล้องตัวนี้นะครับ
ใช่
เพื่อที่จะลูก
จุดขาย
นี่ฮะ ในมุมมองผมมองอีกมุมมองหนึ่ง ถ้าคนที่มามือใหม่นะแล้วฝึกใช้กล้องให้เก่งนะ แล้วอ่านแล้วดูพวกแคนไซต์อะไรให้ชำนาญนะ นั่งรับซื้อพระได้เลย
รับซื้อได้ด้วย
รับซื้อเลยใครจะมาเนี่ยซื้อตีราคาเลย
พี่ไม่ต้องรับซื้อ
มันเป็นธุรกิจได้เลย
ถ้าใครมีความรู้เรื่องแคลไซต์นะครับไปตลาด
ใช่ไม่ใช่
ไปตลาดนัด ไปตลาดนัดเสร็จเรียบร้อยซื้อมา3 องค์ร้อย5 องค์ร้อย
สวย
เนื้อดีมาก
นี่โอ้มีเส้นโยงหากัน
แคลไซต์มันเกิดขึ้นต้องดูดีๆว่าแคลไซต์เป็น
ถ้าดรเคอยู่แกก็จะบอกว่านี่คือเขาเรียกว่าเส้นวาสนา
เส้นใยพุทธคุณหรือเปล่า
เส้นใช่
เขาเรียก
เส้นใยพุทธคุณ
เดี๋ยวดึกแล้ว
นะครับ
สำหรับใครคลิปทั้งหมดที่ผมทำกับพี่ชาญโกอ้วน คือได้โปรดอย่าเพิ่งเชื่อนะครับ
ใช่ไหมครับ
คุณไปดูทุกคลิปทุกช่องแล้วคุณค่อยเชื่อ
แคลไซต์มัน
เชื่อแล้วค่อย
งอก
เชื่อแล้วค่อย มาศึกษา
ครับติดตาม
แล้วยิ่งถ้าแบบว่า
อ๋อนี่เหมือนกัน
ถ้ามีการเชื่อมกัน
แคลไซต์เหมือนกัน
ถ้าไปภูเก็ตไปที่ร้านวินดีเซล
เขาต้องบอกว่า
ชื่อร้านอะไรเขาชื่อร้านอะไร
นิกกี้เห็นเรื่องแบบ
นิกกี้เห็นเล่นบาร์อีกหน่อยจะกลายเป็นศูนย์พระสมเด็จที่ใหญ่ที่สุดในภูเก็ต
ในภาคใต้
พี่อ้วนไปอยู่แล้ว
พี่อ้วนไม่ใช่อ่ะถ้าจะอันนี้อะไร
ป๊อป
นามบัตรดิจิตอล
นามบัตรดิจิตอลเพจป๊อปไทยแลนด์
เข้าไปศึกษาดูนะครับ
ครับใน Facebook
คือใครจะซื้อขายพระหรือจะออกทางที่ผมเนี่ยยินดีนะครับ รับผิดชอบกันเอง คือผมทำคลิปแล้วทำให้คนรู้จักมากขึ้นนะครับ คุณต้องรับผิดชอบกันเองไอ้คนที่จ่ายเงินจะซื้อตังค์เนี่ยคุณคิดให้มากหน่อยนะครับ ว่าคุณจะซื้อพระใคร พอคุณจ่ายตังค์แล้วเขาจะไม่ค่อยคืนนะครับ เป็นผมก็ไม่คืน เพราะว่าการขายสินค้าไม่จำเป็นต้องรับคืน ในประเทศนี้ <laughs> แค่นี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ